เป็นเรื่องเกี่ยวกับของพระศาสดา แต่ว่าตั้งแต่การปรากฏขึ้นของตถาคตมีได้ยากในโลก ก็เป็นบุคคลเอกและการมีธรรมะของตถาคต อยู่ในโลกคือความสุขของโลกนะ แสดงแบบแห่งการครองชีวิตอันประเสริฐให้กับโลกไม่ว่าจะเป็นแบบนักบวชหรือแบบฆราวาสฆราวาสชั้นประเสริฐก็ทรงแสดงไว้อาการที่ทรงแสดงธรรม กำหนดสมาธิ นะแสดงแล้วก็แสดงธรรมด้วยความระมัดระวังดุจราชสีห์เป็นธรรมที่ไม่มีใครท้วงติงได้ คำพูดสอดรับกัน ได้ธรรมะที่ยังไม่เกิดให้เกิดคือเป็นคนแรกที่ได้ ประกาศพระธรรม นะให้หมู่สัตว์ได้ทราบได้รู้ จึงเรียกว่าได้ธรรมะที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นได้ธรรมะ ที่ยังไม่มีใครรู้ให้มีคนรู้นี่เป็นความสำ